คือกกต.เนี่ยนะครับหลังจากที่เราไปพยายามไถ่ถามเขา
ในเชิงของกฎหมายเราก็เข้าใจครับ ว่าการเขียน วรรคสุดท้ายเอาไว้เนี่ยนะครับว่าเว้นแต่เหตุอื่นใดที่กำหนดในพรบนี้
ก็ไม่มีความคืบหน้าไม่มีการตอบรับตอบ
ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น
ข้อมูลอะไรมาเลย ก็จริงๆเป็น
คราวนี้ ไอเหตุอื่นใดเนี่ยมันเป็นเหตุที่
ที่น่าเสียใจหรือน้อยใจไกลๆนะเพราะกกต.เนี่ย
แต่ในอนาคตอันใกล้หรือว่าในอนาคตข้างหน้า
เราไปหาที่กกต.
ถ้าหากว่ามันมีการระบุอื่นใดเอาไว้ในเรื่องของในพรบว่าด้วยการเลือกตั้ง
นะครับ ตลอดปีที่ผ่านมานะ หลายสิบครั้งเกือบ 100 ครั้ง กกต.ไม่เคยมาพูดมาคุยมาให้
ท้องถิ่น สิ่งที่จะเป็นภาระของสภาก็คือเราจะต้องกลับมาแก้พรบเลือกตั้ง
ปรึกษาหรือของเราเลย แต่กลับกลายปรากฏว่าเมื่อ
นี้ใหม่
2 วันก่อนมีภาพ
รวมไปถึงในชั้นของกรรมาธิการครับ
ผู้ถูกกล่าวหา
เราก็ได้สอบถามว่าการเขียนไว้แบบนี้เนี่ย
นะในคดีฮั้วสวเนี่ย 2-3 คนนะที่ไปยืน
มีโทษใดหรือไม่ หรือไปนำไปสู่ปัญหาใด
แถลงข่าวกับเลขากกต.และก็ประธานกกต.
ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายหรือไม่นะครับ
นะอย่างน่าละลื่นอยู่ที่กกต.
ก็ได้มีการพูดคุยกันในประเด็นนี้นะครับและก็ที่ดีใจก็คือว่ามันไม่เกิดปัญหาเรื่องของการ
เนี่ย ครับก็ มีความรู้สึกมันขัดเขินยังไงชอบกลนะครับถึงแม้ว่าบางท่านคนหนึ่งจะมีฐานะเป็น
แต่โทษมันอาจ นะครับกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้น
นายกรัฐมนตรีคนหนึ่งจะมีฐานะเป็นรัฐมนตรี นะครับแต่อีกฐานะหนึ่งของท่านคือผู้ถูกกล่าวหา
คงความนั้น ด้วยวรรคที่ท่านประดิษฐ์ได้ยกร่าง
ในคดีฮั้วสวเนี่ยคือท่านคือ 1ใน 229 คนนั้น
ซึ่งในประเด็นนี้จะขอแยกไปนะครับ ให้ท่าน
เพราะฉะนั้นกกต.
ประดิษฐ์ในฐานะที่เป็นเจ้าของร่างแล้วก็น่าจะมีความเข้าใจ
เองนะครับ มันก็คงกระดักกระเดิด นะ
ในข้อความตรงนี้แล้วก็อยากได้อธิบายให้กับเพื่อนสมาชิกได้หาความเข้าใจประกอบการ
ท่านเองก็ ไม่รู้จะว่า ความเป็นกลางหรือความเหมาะสมตรงนี้อยู่ตรงไหน ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ท่านไปประชุมหารือกันนั้นมันคือข้อราชการใดนะครับ
พิจารณาก่อนที่เราจะลงมติ
ก็ขณะเดียวกันพวกเราไปขอพบขอถามกกต.แต่กกต.ไม่เคย ให้คำอธิบายเขาเลย คาดว่าอาทิตย์หน้านะเป็นไปได้เราก็อยากจะไปที่พบกกต.สักครั้งหนึ่งเผื่อท่านจะมีใจมาพูดคุยกับพวกเรานะครับ